เกียร์ระวังน้ำ ระวังเกียร์กัน พี่ลีจำทางได้แล้วอย่าปล่อยพี่ลี เบิร์มอย่างดีอ่ะ หลังสะบัด ว้า รอก่อนรอก่อน กล้องมันสะบัด โอ้ย ใจหายอยู่เมื่อกี้ ลืมตลอดเลย อ่ะ ผมไป ไปขวาขวา ไปเลย ไปเลย ปีนขอบเอาเดี๋ยวนี้
หันหลังมาดิพี่หลังมันจะเป็นกระดอนไง
ขวาได้อยู่ไหม มุดเอา โอ้ย เราชอบความมันใช่ไหม อ๋อ อ๋อ เออ โอ้โดนหลอก โดนหลอก
เดี๋ยวหลอกขอ
อย่าเด้อ
ขอหนึ่งกลมไหม
โอ้ โอ้ไปถึงยอด
ได้คิด อู้เสียว
ว้าว ไปเลย ดีครับ <laughs> หลบไม่ทันมิ โอ้ยหลุดโค้ง หมดแรงแล้ว ไม้ไม้ รอไหม ไปเลยพี่ ไปรอถ่าย โอ้ drop drop นี่ตรงนี้ drop โอ้ขอบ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  เอาเอาเอาพี่ ว้า ว้าลายไหม ขอทางด้วยครับ เอาฮอปฮอป ยกหน้าแล้วก็ยกหลัง